ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางฮานอยของเจ๊นุกบารมีมหาเฮงนะคะ แนวทางฮานอยประจำวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ วันนี้เจ๊นุกให้เด่นที่หนึ่งฟันที่หนึ่งนะคะ ชุดตัวเจาะฮานอยวันนี้ค่ะ หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด ชุดสามตัวหนึ่งหางนะคะ เก้า หนึ่ง ศูนย์ แนวทางโดยเจนุกค่ะ ชุดสามตัวถ้าใครพอมีทุนหรือว่าชอบก็ตัดเล่นตามชอบได้เลยนะคะ เก้า หนึ่ง ศูนย์ เจนุกให้ชุดสามตัวหนึ่งหางค่ะ วันนี้เจ๊ชอบหนึ่งฟันหนึ่งนะคะ ลุ้นได้ทั้งสามรอบค่ะ พิเศษปกติแล้วก็ VIP ใช้ใบแนวทางฉบับเดียวกันนะคะ ชุดตัวเจาะทั้งหมดหกหาง หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก แล้วก็หนึ่ง เจ็ด ค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ